สวัสดีครับ สวัสดี FC ต้องไบโอเทคครับผม มื้อนี้ผมอยู่ตลาดนัดโคกระบือนะครับ บ้านสมสนุกนะครับ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาพ้องัวเถิกใหญ่ครับพี่น้องครับนะฮะ พี่สวัสดีครับ ครับ นะครับนะฮะ มื้อนี้ได้งัวเถิกใหญ่มาบ่ครับ
ครับผม ได้มาสองตัว ขายตัวหนึ่งครับผม
อ๋อ เหลือตัวหนึ่ง
ครับ เหลือตัวหนึ่ง
ตัวนี้จักปีแล้วพี่ตัวนี้
ไอ้สิเข้า 4 ปีครับผม
สิเข้า 4 ปี ครับ โอ้ พี่น้องครับนะ กระดูกแข้งขาใหญ่ขนาดครับนะ นี่พี่น้องครับนะ กระดูกแข้งขาใหญ่ขนาดเลยนะ สำหรับผู้ที่มองหางัวเถิกใหญ่นะครับ หนังหนาซาใหญ่ กระดูกแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องครับนะฮะ พี่ครับ ตัวนี้เปิดราคาไปหลายปานใด
ฮ้อง 39 ครับ บ่แพงเด้
นะตี
ครับ ขายถูก
แหม พี่น้องครับนะ งัวใหญ่ขนาดนี้เปิดราคาไว้นะครับ
39,000 ต่อได้นิดหน่อยครับ
ต่อได้อีกนิดหน่อยครับพี่น้องครับนะฮะ นี่นะครับ โครงสร้างร่างกายดี อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยพี่น้องครับนะ ตัวนี้นะ เปิดไว้ทั้งหมด เปิดไว้ 39,000 มาต่อรองเอาครับนะ พี่ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจมีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
063 ครับ 025 8191 ครับ ห้อยเก้าบรบือครับผม
ห้อยเก้าบรบือเนาะ
ครับผม
โอเคครับ ผู้ใดสนใจก็กริ๊งกร๊างมาได้เลยครับ ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ